ปราสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่ ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดสระกำแพงใหญ่ อยู่ที่บ้านสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ความเป็นมาของปราสาทสระกำแพงใหญ่ ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้แน่ชัด ว่าสร้างขึ้นมาในสมัยใด หรือศักราชใด ถึงแม้ว่าจะพบจารึก ที่โบราณสถานแห่งนี้ มีข้อความในจารึก กล่าวถึงการซื้อที่ดินถวายแก่เจ้านายผู้ล่วงลับ คือกำมลเตง ศรีลคตะ ศรีพฤทเทศวร
น้องๆนักเรียน จากสตรีสิริเกศ
ไม่ได้กล่าวถึงการสร้าง ปีพ.ศ.
มาศึกษาดูงาน
1585
ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่
ที่ปรากฏในจารึก ไม่ใช่ปีที่สร้างปราสาท ระยะดังกล่าว เป็นสมัยที่พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งครองราชย์ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าพระองค์เป็นผู้สร้าง จากการศึกษาลวดลายต่างๆ ทางด้านศิลปกรรม และสถาปัตยกรรม
บรรยากาศ
ปราสาทสระกำแพงใหญ่
เที่ยงวัน
น่าจะมีอายุอยู่ในศิลปะเขมรแบบปาปวน
ปราสาทขอม อายุ 1,000 ปี
หรือประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ 16
ปราสาทหิน วัดสระกำแพงใหญ่
ตอนปลาย ปราสาทสระกำแพงใหญ่ เป็นศาสนสถานแบบขอม
ระเบียงขด
ทั้งในด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม
รอบ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ เป็นระเบียงขดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
รวมทั้งความเชื่อ ในการนับถือศาสนา จากหลักฐานที่ปรากฏ
จะอ้อมตัวปราสาท
สันนิษฐานว่า
ทั้งหกหลัง
เดิมเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู
คณะนักเรียน
โดยดูจากทับหลัง
จากโรงเรียนสตรีสิริเกศ
ที่สลัก ภาพบุคคลเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวข้องกับความเชื่อในศาสนาฮินดู
มาทัศนศึกษา
ภายหลังเมื่อพระพุทธศาสนาเข้ามามีอิทธิพลในดินแดนแถบนี้ จึงเปลี่ยนเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธ
มาศึกษาดูงาน
โดยได้ขุดพบพระพุทธรูปนาคปรก
ประวัติ ปราสาทสระกำแพงใหญ่
ปางสมาธิ สูง 1.33 เมตร ปราสาทสระกำแพงใหญ่ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถาน สำหรับชาติตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 วันที่ 8 มีนาคม 2478